โอ้ถนนรถเยอะเว้ย นั่น สามารถแจ้งได้ไหมเนี่ย พวกที่วิ่งข้างในถนนของรถเมล์อะ เลนรถเมล์เขาอะ ขับดีออขับอะไรวะ โอ้พี่น้ำมันหมดแต่พี่ขึ้นทางนี้เนี่ยนะ รถเยอะ นี่ถนนทำแล้วจริงดิ ทำไมมีแต่รอยปะ ไอ้ถนนเพิ่งทำใหม่เลยเนี่ยเนี่ยดูดิฝาถังเงี้ย ทำใหม่จริงปะเนี่ย โอ้โห เลนซ้ายนี่อย่างติดเลย ไปได้ปะวะเนี่ย เนี่ยนะคันเนี้ยนะ เอ็กซ์ เอ ดี วี ไง เอ็กซ์ เอ ดี วี ไงที่เขาบอกอะออโต้เจ็ดร้อยห้าสิบซีซี มันสวยนะ อยากได้เหมือนกัน รอโอกาสก่อน อ่า ทำไมรถมันเยอะอย่างนี้วะ ซี บี ร้อยห้าสิบขับเร็วอยู่เนี่ย น่าน่าว่า แทรกได้ทุกจุดแล้วมุดได้ทุกที่เลยจริงๆ ว้าเพิ่งออกมาใหม่เลยไม่มีทะเบียนด้วย ฮะ อ่า อ่าถึงสายใต้แล้ว ว้าทางออกแล้วก็เชือกกั้นอยู่ ไม่รู้รีบไปไหนอ่ะ มีนัดเหรอ รีบไปไหนอ่ะ ไป ไปทางนู้นไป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 ทางนู้น อะไร
มองมาข้างหน้าเดี๋ยวมันเห็น
อืม
เสื้อมันเอวลอยไง
อ่าไปไปปลาหมึกบูก่อนเลยไปสั่งไว้เลย
นี่เพลงเนี้ยมันอยู่ในหัวเขาทั้งวัน
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงติดเธอ
ยังไม่ทันได้ยินเลยเพลงหายไปแล้ว
มาตอนจบพอดี ร้องติดเธอได้ไหมติดฝน อยู่ด้วยกันก่อนดีไหม
ไม่ดี
เพลงติดฝนน่ะ
ติด
นี่
ตัวสี่สิบห้าสิบข้างล่างมันบอกแปดสามข้างบนบอกแปดสามข้างล่างบอกแปดสาม
อะไรอ่ะ
ปาก เดี๋ยวมาเอานะคะ กินอะไร
ไปเดินดูดิ
กินฟักไข่ก็อยากกินนะแต่ว่าสั่งปลาหมึกแล้วอะฟักไข่มันไม่ได้กินนานแล้ว
อืม ก็เลยไม่จำเป็นต้องกินข้าวไข่ ฮะ
รถเข็นหมา
อืม คล้ายๆของเราเลย ไม่มีอะไรกินคน ดูดูดู เห็นป่ะ
ทำไมเขากันเรียบร้อย ไอ้ดำ
ของเราก็เรียบร้อย
ร้อยอะไรล่ะเลิกลากถ้าสมมติเอามานะจะอย่างเงี้ย
แต่เราปล่อยมันลงพื้นไม่ได้อะ
ใช่ต้องคอยอุ้ม
ถ้าปล่อยมันลงพื้นแล้วมันจะ
<laughs> เผลอๆขี้แตกเลย
เออขี้แตก ใครใครใครบ้างไม่รู้ทำไมคนมันเยอะจัง
หมูร้านนู้นอร่อยแน่เลยคนเยอะเลย
อืม อร่อยมั้ง ไม่รู้ แต่ถ้ามีแบบ ที่พระรามสองก็เอา อร่อย มันเยอะดี
ไม่ต้องลองไม่ลองทำไมด้วย
อืม เปรียบเทียบกับผมคน กินมันของขาว พอสั่นใส่นมสามสิบไม่ใส่นมสามสิบ เพื่ออะไรวะ ใส่นมสามสิบ
เท่าไหร่คะ ผักทอดหรืออะไรที่เต็งกินตอนนั้น
ไปดูก่อน จ่ายตังค์แล้ว อ่า ชำชำกินชำชำชำ
อืมจำอีกแล้ว เออแต่ฉ่ำที่นี่อร่อย
อ่าชำเนี่ยโดนใจสุดแล้ว อะไร ไข่มีสุก
อะไรอ่ะน่ารักจัง
ไข่มีสุกมันชื่อขนมไข่มีสุก อืมร้านดัง ร้านดัง ของไทยใต้ ไข่เต่ามันม่วง
เจ้าดังนะแต่ไม่เคย
มันใช่เจ้าเจ้าดังแต่ไม่เคยกินเลย
ไม่เคยกินเนี่ยคนน้อยน่าจะไปรอคิว
เออโอ้โหคนเต็มเลยว่ะช่ำ หมดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่หรอก
จะทันไหมอ่ะ สองครับ ครับเอาราดช่ำๆเลยได้ไหมพี่ ใช่ใช่
ไม่ได้
ตักเหมือนกัน แต่อันนี้มันสีมันไม่ไม่เป็นแบบนั้น
อืม
อันนั้นคือแม่งแบบติดทุกซอกและทุกมุม
<laughs>
ครับ ตายได้แล้วของกินฉัน โอ้สามชิ้นจะกินหมดไหมเนี่ย
เอ้า ก็ให้ลูกกินด้วย รวมอันนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ
มันเป็นหวานไหมหรือว่าจืด เป็นวิปครีมหวาน หวานหรือว่า
ไม่หวานหวานหวานแต่ไม่มากอยากได้หวานมาก เอาเลยบูเอาเลยไม่เอา นะครับ อืม
เค้กหน้านิ่ม
อืม เอาบูใช่ใช่ ทีเด็ดมันขัดเลย
คิดว่ามันจะเหมือนที่
ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้สิบบาทจ้า อันนี้ใช่ไหมข้าวเหนียวสองห่อ เจ็ดสิบจ้า
เป็นน่องลูก
อืมน่องเท่าไหร่ครับ
แต่น้องยี่สิบจ้า
น่องยี่สิบ
เอาไหม
จ้ะ
แล้วตูดอะครับ
สูตรยี่สิบห้านี่จากกระดาษ
อ๋อ
ตูดเป็นขีดเหรอคะ
จ้า สูตรที่ละยี่สิบห้าบาทจ้า
ตูดขีดหนึ่งค่ะ
จ้า
แล้วก็อันนี้สามไม้
ปลาร้าสับจ้า
น่องไก่มันน่าโดนมากๆเอาไงก็เอาไง
เอาดิ เอาน่องด้วย <laughs> รอสแกนอยู่
กินอยู่แล้ว นี่ไงสแกน
ข้าวเหนียวสแกนรอแล้วเนี่ยรอจ่ายตังค์
อ๋อ ข้าวเหนียวสองห่อก็พอ
นี่จ้ะสั่งได้เลยจ้ะ
ครับ
อะไรจ้ะ
ลองกินดูดิ
เดี๋ยวค่อยชิม
ชิมยังไงติดหมวก
เดี๋ยวค่อยกลับไปกินที่บ้านทีเดียว
ไปเจอนางกวักจำเนี่ย
อิ่มทีเดียว เออนางกวักประจำร้านนี่หว่า
เออ มันต้องขายาว
เออเดินดูมันเดินตามน่ารักว่ะ ปอมปอมใช่ไหม
รู้นะรู้นะ
เขาเรียกปอมปอมใช่ไหม
เออ ปอมเมริเดียน
ปอมมลิกิกอมมลิกิกอมมลิกิปอย อิกุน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 ิกมิกปอย
จะแบกกลับบ้านยังไงนะ
อืมดี
เฮ้ยไม่เป็นไรมันมีนี่อยู่น้ำหมดแล้ว ใส่เกงขาสั้นคือรู้เลย
ทำไม
ไอเด็กเดินมาเมื่อกี้ใส่เกงขาสั้นผู้หญิง
อ๋อ
คือใส่คือแบบอย่างนี้เลย
กลับบ้านกลับบ้านได้เวลากลับบ้านแล้ว นั่งนั่งรอก่อน อ่ะ กลับบ้านแล้วบ๊ายบายกล้องหน่อย
บาย
<laughs>
Progressing, I already learned that lesson, yeah.